พวกเราอยู่ที่ไหนกัน เรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงเนี่ยนี่ เราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงกัน มีกุญแจเต็มไปหมดเลย ไม่จริงเราจะอยู่ที่นี่ตลอดไป หยุดก่อนเงียบนะ แม่จ๋า ไปดูกัน ว่ามันคืออะไร เอาล่ะ พระเจ้าฝนตกลงมาเป็นสกิทเทิลส์ ฉันไม่แปลกใจเลยฉันเตรียมพร้อมเสมอ โอ้ฉันอยากกินสกิทเทิล มันทั้งสีสันสดใสและสนุกมากๆ เอ๊ะอะไรกัน อ๋อใช่แล้ว ขอให้ได้ขนมหวาน มันน่าขยะแขยงอะ ทั้งเหนียวมากด้วยอะไรกันเนี่ย มีบางอย่างติดอยู่ที่ผมของฉัน มันคือกุญแจ ดูสิเย้มากอดกัน รีบเปิดมันสิเร็วเข้าสีส้มนะ เย้เปิดกุญแจได้แล้วมาตีมือกันล้อเล่น อะไรกันเนี่ยโอ้ งั้นก็ challenge ใหม่มาแล้ว ดูสิแปลว่าเราต้องดื่มมันแล้วเข้าเธอเริ่มก่อน เอาก็ได้ฉันจะลองมัน เอ้ยมันแย่จัง รสชาติดีจังเอาไปไกลๆนะ โอ้ใช่นี่แหละอร่อย นี่ฉันก็อยากกินเหมือนกันแต่ว่าไม่เหลือแล้วแปลว่าฉันต้องลองของตัวเองอีกครั้ง โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้เลย โอเคเพื่อ challenge ฉันต้องทำให้สำเร็จ อ๋อมีกุญแจอยู่ในนี้ด้วยเย่เย่เราได้กุญแจอีกแล้วนะ รีบไขดิก็ได้ก็ได้น่ากลัวจริงๆเย้เปิดได้แล้วโอ้ยน่ากลัว ออกไปไกลๆนะอินิด โอ้ก็ได้มาดูกันมันคืออะไร เธอต้องเริ่มก่อนไม่มีทางงั้นมาเล่นหนึ่งนักสู้กันมะ เย้ ฉันชนะ เธอก็ได้ อะไรอยู่ข้างในนะ เยลลี่หมี ฉันสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายๆ โอ้ยน่ากลัวจัง มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไร โอ้ว้าวก้อนช็อกโกแลต ฉันจะลองกัดดู โอ้ย มันเปลี่ยนเยลลี่หมีให้เป็นช็อกโกแลตไปแล้วอะ โอ้มีแล้ว เวนส์เดย์ขอฉันสักคำสิออกไปเลย นี่มันดีมากๆอร่อยสุดๆ10 เต็ม 10ไปเลย อะไรกันเนี่ยฉันจะถ่ายรูปเธอดีไหม เอาก็ได้ก็ได้ฉันจะเปิดมัน โอ้ตีนไก่น่าขยะแขยง เอาออกไปไกลๆใช่แล้วแบบนี้ต้องใช้กล้องถ่ายรูปมัน โอ้ดูน่ากินขึ้นเยอะเลย กินให้อร่อยนะ อร่อยจัง ฉันอยากกินให้หมดเลยโทษทีนะมันอร่อยมาก โอ้ดูสิกุญแจดอกที่3เราทำได้ โอ้ยเจ็บจังเลย ทำได้ดีมากเวนส์เดย์ รีบปิดหูเร็ว โอ้ยน่ากลัวจังไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันจะค้นหาว่าอะไรอยู่ข้างใน มันหนืดมาก เละเทะ และน่าขยะแขยง แล้วอะไรอยู่ข้างใน
What's the matter with you?
มันเป็นของดีนะงั้นตาฉัน โอ้ไม่นะ มันเป็นเมือกที่เหนียวมาก แล้วก็สีเขียวเหมือนขี้มูกเลย มันน่าขยะแขยง อ๋อแล้วตัวแรกนี่คืออะไรอะ ชัดเลยมันคือรหัสผ่าน เปิดได้แล้วล่ะ ดูสิงั้นไปต่อกัน เอ้ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเธออยู่ที่ไหน มาแล้วเดี๋ยวฉันช่วย ดีขึ้นไหมใช่ขอบคุณ เครื่องดื่มปริศนาอีกแล้ว เธอก่อนเลย ก็ได้ เอาไม่ มันรสชาติแย่มาก แต่ฉันต้องกินให้หมด พอแล้วฉันทำได้โอ๊ย เอ้ยนี่มันเหม็นจังเลยอะ มันเกิดขึ้นได้ บางทีอันนี้อาจจะอร่อยมากกว่าก็ได้นะ มันดีมากเลยคือโค้ก ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไป2 อันในขวด แล้วก็รอ โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นนะ ได้เวลาเราเครื่องดื่มแล้ว อ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีบางอย่างแต่อยู่ในคอ อ๋อมันคือกุญแจ เฮ้เวนส์เดย์แล้วฉันหล่อรอด้วย ไม่รอกันเลยนะ รีบเปิด เรียบร้อย3 2 1 challenge ต่อไป อะไรอยู่ในนั้นนะ แล้วเปิดได้แล้ว ลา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 ฉันจะไม่เริ่มก่อน โอเคฉันทำเองก็ได้ รู้สึกดีจังเลยพอได้จับมัน ว้าวมันคือหนอน เอ้ยน่าขยะแขยงหนอนมีชีวิตด้วย เสียงร้องดีจังเลย เอาล่ะฉันรู้สึกได้ถึงก๊าซเลย เฮ้ดูสิ่งที่ฉันพบสิ เธอเก่งมากเลยเอ้ยน่าขยะแขยง ไปกันเลย พร้อมแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ที่ล็อกอันสุดท้าย โอ้โหฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยน่าสนใจจัง บู ก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้างโอ้ยน่ากลัว แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ยน่ากลัวไม่เอาอะทำไม่ได้ ก็ได้มาเริ่มจากอันนี้ละกัน ฉันทำไม่ได้ฉันกลัว ฉันพร้อมแล้ว โอ้นี่มันคือฟองสบู่ สวยจังเลยอะ เจ๋งมาก ฉันคิดว่ามันน่าขยะแขยง ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว มาเปิดกัน โอ้ไม่นะ ขอเป็นฟองสบู่ยังดีกว่าอีก ให้ฉันพักบ้างเถอะอินิด โอ้ย ฉันเป็นลม ไม่เป็นไร เปิดอันสุดท้าย กุญแจดอกสุดท้ายแล้วเราทำได้ เย้ เราไปเปิดแล้วเข้า เร็วเข้าเร็วเข้า ดูสิ เราเป็นอิสระแล้วอะ อาหารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆ โอ้โหระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงกันได้ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ระเบิดมันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆสุดยอด ว้าวน่ากินจังเลย ใช่แล้วแล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ถ้าฉันได้ช็อกโกแลตก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดีมันจะระเบิดแล้วช่วยด้วย นี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิดจะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัยพันเทปไว้เพื่อสร้างเขตทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจังเร็วเข้าหยุดสิ โอ้มีปุ่มด้วย โอ้ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะขอให้โชคดีนะฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกันโอ้ไม่นะเราเสียเวลาเปล่าเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ไม้กายสิทธิ์แต่เป็นไง ถามจริง ก็ได้แล้วถ้าเป็นเลื่อยละ เอามันออกไปเลยนะมันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลยโอ้นี่สิฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกันเพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่วิเศษไปเลยจริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตเรียบรับเร็วใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะแต่ว่ามันอร่อยมากๆเห็นด้วย iPhone ใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ iPhone จากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆงั้นของฉันก็เป็น iPhone จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันก็อยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรอะก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันหน้าจอแตก อ๋อจริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลอง iPhone จากช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอา iPhone ของฉันขึ้นมา เธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับมาเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที iPhone ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมา นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะมาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าวอร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจังฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อนทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โหในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วยสุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าวมันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทางกินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลยอะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะมันคืออะไรเนี่ยไข่ดิบเหรอเธอเชื่อจริงๆมันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำมันลงไปในนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย โอ้ใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิได้เวลาแกล้งแล้วโอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำแล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าว ข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆ อยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้ว ฉันมีความสุข เอาล่ะ ทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะ แต่มันขำมาก เอาล่ะ ทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลย แต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติ100 เท่า เจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่ เป็นช็อกโกแลตจริงๆ ฉันก็จะลองเหมือนกัน อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ กล่องฉันโอ้ไม่นะ มันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุด ฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลย เอานี่ไปสิ ลองของฉัน อร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่ มันอร่อยจริงๆด้วย นั่นคือมอลทิเซอร์เต็มถังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันเล็กมากๆ แล้วคนอื่นล่ะ ไม่ได้มอลทิเซอร์เยอะจังเลย ไม่อยากจะเชื่อ อีนิดได้มอลทิเซอร์ที่ใหญ่อลังการ ต้องอย่างนี้สิ งั้นมาเริ่มกันที่เวนส์เดย์ อย่ามาหัวเราะเยาะฉันนะ โอ้ ฉันรู้แล้วจะกินมันได้ยังไง
All right,
ฉันมีหลอด
all right.
สิ่งนี้จะช่วยฉันได้ ให้ดูดลูกกวาดได้ทั้งหมด และมือก็ไม่สกปรกด้วย แบบนี้วิธีนี้สะดวกมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยล่ะ ไม่ตาเธอแล้ว
Let's go.
Okay.
ได้เลย ทีนี้ก็ตาฉัน ฉันก็มีวิธีเหมือนกัน ดูนี่สิสวนสนุกสไลเดอร์ ฉันสามารถกินมอลทิเซอร์ทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังสนุกแล้วก็มอลทิเซอร์ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น รอสักครู่นะใกล้เสร็จแล้ว ฉันสร้างสไลเดอร์ขนาดใหญ่ จากนั้นก็ใส่ขนมมอลทิเซอร์ลงไปตรงนี้ และดูสิมันกลิ้งลงมาได้อย่างเจ๋งเลย สุดยอด รับนะ ทีนี้ก็กินได้ ว้าว สนุกจัง
What?
ตอนนี้ฉันอยากกินมากกว่านี้ เทขนมลงไปพร้อมๆกันเลย อ้าปากแล้ว อร่อยอ่ะ นี่มันอัจฉริยะมาก ดูไม่ธรรมดาเลย ยังมีอีกเยอะไหมอะ ยำยำยำ ไม่เหลือแค่สุดท้ายแล้ว บางทีมีมอลทิเซอร์เหลืออยู่ในถังก็ได้ ไม่เหรอ โอ้ย ของอร่อยหมดเร็วเสมอ แล้วตอนนี้ก็ถึงตาอีนิดแล้ว ได้เลย ฉันจะลองแล้วนะมอลทิเซอร์ลูกเบลเริ่มมาน่าลองมากๆ อร่อยจังเลย ฉันชอบ อะไรเวนสเดย์ เธออยากให้ฉันแบ่งเหรอ
What?
ไม่มีทาง มันเป็นของฉันคนเดียว ฉันจะไม่แบ่งกับใครทั้งนั้น รู้อะไรไหม ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเอามอลทิเซอร์ของเธอมาทั้งหมดเลย ก่อนอื่นต้องเจาะรูใต้โต๊ะ และฉันต้องทำสำเร็จแน่ๆด้วยที่พ่นไฟอันนี้ มาเผากันเลยนิดหน่อย และอีนิดคงไม่รู้ด้วยซ้ำมอลทิเซอร์ของเธอหายไปได้เร็วขนาดนี้ เออใช่ มีมอลทิเซอร์เยอะมาก เอออยากกินมากกว่านี้ นี่ แล้วมอลทิเซอร์ของฉันไปไหนเวนสเดย์เธอเป็นคนกินของฉันเหรอ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ ถ้าเธอแบ่งฉันฉันคงไม่ขโมยหรอกนะ กินสิเหลือไม่เยอะแล้ว เป็นซีเรียลแล้วก็นมที่กล่องเล็กมากๆ ส่วนเวนสเดย์ได้นมแล้วก็ซีเรียลห่อขนาดมาตรฐาน และอีนิดล่ะ อะไรกันเนี่ย อีนิดได้ซีเรียลแล้วก็นมกล่องใหญ่มากๆ เธอโชคดีมากเลย ไหม มาเริ่มที่เจ้าตัวจิ๋วของเธอกัน หยุดหัวเราะได้แล้วนะ โอ้ ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน ฉันจะกินซีเรียลที่โต๊ะจิ๋ว แล้วก็มีถ้วยและช้อนเล็กๆด้วย นี่มันฉลาดมากเลยใช่ไหมะ น่ารักมากๆด้วยเหรอ ตอนนี้แค่ต้องเทซีเรียลใส่ชาม ใส่ลงไปให้หมดเลย และจากนั้นก็เทนมลงไป มันต้องอร่อยมากแน่นอน ใส่นมแล้วก็ลองได้ ดูน่ากินสุดๆ โอ้ วิเศษไปเลย อร่อยอ่ะ มีแค่ข้อสีข้อเดียวอาหารจิ๋วหมดเร็วมาก เช็ดมุมปากด้วยผ้าเช็ดจิ๋ว ทีนี้เวนสเดย์ก็ต่อได้ ฉันพร้อมอยู่แล้ว มีจานแล้วก็ช้อนของตัวเองเหมือนกัน เทซีเรียลลงไปในชาม จากนั้นก็เติมนม ติง ป้อนฉันสิ เร็วเข้า ฉันไม่อยากให้มือของตัวเองสกปรกนะ บอกได้เลยว่ามันอร่อยมาก ถึงซีเรียลจะเป็นสีรุ้งก็ตาม ฉันคิดไปเองหรือเปล่า มือนั่นกำลังป้อนเธอ ขอบคุณนะติงเก็บชามได้แล้ว อีนิดตอนนี้ก็เธอ
Let's go!
ตาเธอแล้วสุดยอดจะกินซีเรียลชิ้นใหญ่และนมเยอะขนาดนี้ได้ยังไงอะโอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรที่ยอดเยี่ยมได้แล้วเดี๋ยวฉันมานะรอฉันตรงนี้ก่อน
What was that?
ไม่เข้าใจเลยเธอต้องการอะไร อ่างอาบน้ำนี่เหมาะมากเลยฉันมีชามขนาดใหญ่สำหรับซีเรียลกล่องใหญ่ขนาดนี้แต่ฉันไม่อาบน้ำใหญ่ๆแบบนี้แหละ ก่อนอื่นก็เทนมลงไปในอ่าง ให้หมดเลยจนหมด เรียบร้อย จากนั้นก็เทซีเรียลลงไปได้ โอ้โห สวยงามแล้วก็เป็นสีรุ้งด้วยอ่ะ ฉันชอบน่ารักจัง แล้วก็ยังมีอีกเยอะด้วยฉันมีความสุขจริงๆนะ เสร็จแล้วจากนั้นก็มาเล่นน้ำกัน ถอดเสื้อคลุมแล้วก็กระโดดลงไปในอ่างนมกับซีเรียลเลย สุดยอดไปเลยทั้งได้อาบน้ำแล้วก็ได้กิน โอ้มีเป็ดด้วย ใส่ไว้จะได้ไม่จมน้ำ
Okay.
แบบนี้แหละทีนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
Oh.
มาลองซีเรียลชิ้นใหญ่กัน
Mm.
อร่อยอ่ะ อยากกินไหมเป็ดน้อย โอ้โหโดนัทชิ้นจิ๋วเล็กกว่ามือของเวนส์เดย์อีก ส่วนอีนิดได้โดนัทขนาดธรรมดา หมายความว่าไม่ได้โดนัทชิ้นโตโต สุดยอดไปเลย งั้นมาเริ่มกันที่เวนส์เดย์นะเธอได้เล็กที่สุดอีกแล้ว หยุดหัวเราะฉันสักทีนะฉันจะเริ่มก่อนแล้วกัน โดนัทของฉันอร่อยกว่าของพวกเธอทั้งหมดรวมกันซะอีกละ ก่อนอื่นก็มาลองใช้ค้อนทุบลงไป แบบนี้มันจะใหญ่กว่าเดิม
Oh.
ใช่แล้วมันได้ผล โดนัทของฉันอาจจะแบนแต่กลายเป็นของจริง โอ้อร่อยจังเลยฉันชอบมากๆอยากกินให้หมดถ้าเป็นสีดำนั้นฉันบอกเลยมันสมบูรณ์แบบ หมดแล้วล่ะถึงตาอีนิดแล้วกินเลย โอ้ยแย่โดนัทของฉันกำลังรออยู่เลยมันดูน่ารักมากๆอยากลองแล้วก่อนอื่นมาทำลิปสติกสวยๆกัน ดูสิ sprinkle สายรุ้งอยู่บนริมฝีปากฉันมันเลิศมาก ไหมทำอะไรอ่ะฉันไม่มีทางจูบเธอหรอกนะ ฉันอยากลอง sprinkle บนปากเหมือนกัน โอ้อร่อยจังเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของโดนัทแล้ว แบ่งออกเป็นสองซีกแล้วก็มาลอง วิเศษไปเลย มานี่เลยอีกชิ้นอร่อย โอ้ตอนนี้ก็ตาฉันแล้วโดนัทของฉันมันใหญ่มากก่อนอื่นมาวัดขนาดกันอ๋อ เข้าใจแล้วฉันกินโดนัทด้วยส้อมกับช้อน โทษทีเวนส์เดย์ฉันไม่เห็นนะ
All right, all right, all right.
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตรงนี้ โอ้น่ากินจังเลย แล้วก็อร่อยเกินบรรยาย โอ้ยทำไมนานจังเลยอ่ะ ไหมเธอควรจะรีบหน่อยนะ สาวๆรอจนเบื่อแล้ว เธอกินโดนัทนานเกินไปออกไปแล้วล่ะปล่อยพวกเขาไปสิตอนนี้ฉันไม่ต้องการใครนอกจากโดนัทของฉัน โอ้ยเหลือโดนัทชิ้นเล็กชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะหมดลง นึกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป โดนัทที่รักของฉันโอ้ไม่ทำสำเร็จแล้ว ครบ100 ปีพอดีเลย เก่งมากนะไม่ถึง101 ปีนะขอบคุณทุกคนที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุข โอ้ไม่ต้องกอดหรอก ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่ แล้วมันคืออะไรนะต้องกดปุ่มงั้นเหรอ
Oh.
เร็วเข้าใครอยากเริ่มก่อนล่ะ งั้นเป็นฉันก็ได้ เอาเลย ฉันก่อนแล้วแล้วมันคืออะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย ดูนั่นสิอินิดโอ้มันคืออะไรเนี่ยโอ้ยน่าสนใจจังมันคือช็อกโกแลตแท่งเล็กๆอะเยี่ยมไปเลยอาหารจิ๋วน่ารักจังโอ้ยจูจูจู มาลองกัน อร่อยมากๆฉันชอบช็อกโกแลตจริงๆนะแต่น่าเสียดายมันหมดแล้วถ้ากดปุ่มอีกครั้งนึงล่ะ ก็ได้เข้าใจแล้วตอนนี้ตาฉัน อยากรู้จังว่ามันจะเป็นอะไรนะ อ๋อมันคือช็อกโกแลตเหมือนกันแต่ว่าใหญ่กว่าของอีนิด ก่อนอื่นเอาห่อออก จากนั้นฉันจะหั่นช็อกโกแลตให้เป็นชิ้นเล็กๆด้วยมีดอิโต้ของฉัน
Oh my god.
รู้อะไรไหมฉันมีไอเดียดีๆแล้วด้วย ฉันสามารถสร้างโรงสมเล็กๆจากช็อกโกแลตได้ และนี่ ตรงนี้ เรียบร้อย ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน และก็มีฝาด้วยนะ โอ้ยน่ากลัว ปิดตากันทำไม ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้ว โอ้ใช่นี่มันอร่อยจังเลย ใช่แล้วแหละฉันชอบมาก
Oh my.
แล้วไปนั่งติดกันทำไมเนี่ยไม่ถึงตาเธอแล้ว ตามที่เธอต้องการเวนส์เดย์กดปุ่ม แล้วมันคืออะไรฉันไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะมีบางอย่างพุ่งมาที่เราช็อกโกแลตแท่งยักษ์กำลังพุ่งมาจากอวกาศพระเจ้าช่วย สาวๆทำยังไงดี ในขณะนี้มีอุกกาบาตพุ่งมาที่อย่างท้องฟ้า มีคนบอกว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตที่เข้มข้นเรียกหมีทุกคน อีนี่เรามีแค่ทางเดียวแล้ว อ่ะฮะเอาไดร์เป่าผมออกมาและหันไปทางช็อกโกแลตเพื่อละลายมัน พวกเธอ อย่าให้ฉันหัวเราะดีกว่า ไดร์เป่าผมของพวกเธอเทียบกับเครื่องพ่นไฟของฉันไม่ได้หรอก เรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องหลบแล้วเพราะช็อกโกแลตจะเริ่มตกเป็นฝน โอ้เจ๋งไปเลยอะฉันไม่เคยเห็นฝนตกเป็นช็อกโกแลตมาก่อน สุดยอดมาลองกัน